สวัสดีครับ วันนี้มา พบกับเรื่อง เปลือกไข่และวิธีนำไปใช้ เปลือกไข่ในการ ปลูกต้นไม้หรือใช้กับต้นไม้ครับ เปลือกไข่ มี ทั้งธาตุแคลเซียมและธาตุอื่นอีกหลายอย่าง แต่ส่วนใหญ่จะพูดกันถึงแคลเซียม ซึ่งช่วยให้ ต้นไม้แข็งแรง และ ไม่เป็นโรค ส่วน น้ำไข่ที่ติดอยู่กับเปลือกก็มีทั้ง โปรตีนทั้งกรดอะมิโนทั้ง ธาตุอาหารอื่น วิธีใช้ คือ ก่อนใช้ เปลือกไข่ถ้าเก็บไว้ นาน เกินหนึ่งอาทิตย์จะแห้งและกรอบกรอบครับ สามารถ บี้ให้แหลกได้เลยครับ หรือจะใส่ ครกตำก็ได้ครับ หรือถ้าท่านใด มี เครื่องบด เนื้อหมู บดพริกแกง ก็ ใช้บดได้ครับ วิธีที่ผม นำเปลือกไข่ไปใช้คือ ใช้ รองก้นหลุม ก่อนปลูกต้นไม้ครับ ก็คือ เอาเปลือกไข่มาแล้วก็ใช้มือบี้อย่างเงี้ยครับ ใส่ลงไป ที่ก้นหลุมแล้วก็ใส่ดินไปหน่อยแล้วก็ คลุกให้ทั่วๆแล้วค่อยนำต้นไม้ลงปลูก กับอีกวิธีหนึ่ง บดหรือตำให้ละเอียด แล้ว นำไปผสมกับดิน ที่จะปลูกต้นไม้ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือ ต้นไม้ที่ปลูกไปแล้ว ก็ บดให้ละเอียดหรือตำ หรือใช้มือขยำให้แตกแล้วก็ไปโรยรอบๆ โคนต้น แล้วเปลือกไข่ยัง โรยที่ดินยังสามารถ ไล่มดและป้องกันมดได้ด้วยครับ เปลือกไข่ จะช่วยให้ต้นไม้แข็งแรงไม่เป็นโรค เพราะมีแคลเซียม ส่วนน้ำ ที่ติดกับเปลือกไข่ ตัวนี้จะช่วยให้ต้นไม้ออกดอกออกผลดีครับ ส่วนธาตุอาหารอื่นๆยังมีอีกเยอะครับแต่ผม จำไม่ค่อยได้รู้แต่ว่าใส่แล้วต้นไม้ ที่ปลูกจะงามดีมากครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ